มันเป็นไฟฟ้าหน่อยนึงมั้งเนี่ยมีไฟฟ้าช่วยป่ะเนี่ย
ใช่มันเคยรถปั่นเอ้ยรถจักรยานไฟฟ้าที่มันนั่นเนี่ย
โอ้นี่
ที่
โอ้เฮ้ย
ช่วยทำให้เบา
โอ้สวยป่ะเฮ้ยนี่มันใช้กล้องอะไรถ่ายวะเนี่ย ฮะ
กล้องโกโปรติดเปล่า
ไม่รู้โหสวยป่ะ ดูดิ โอ้นี่ Yamaha ขายจักรยานนะว่ะ
ไม่ใช่กล้องโกโปรกล้องโดรน
สวยเนาะโอ้โหดูตามตามบินตาม
โดรนอย่างนี้โดรนเอ้ยไม่ใช่ เออน่าจะโดรน
เนี่ยจักรยาน Yamaha นะฮะจากจักรยานไฟฟ้าป่ะประมาณ
ไฟฟ้าไหม
ฮะ ไม่รู้ดิ ดูเกียร์ดิ น่าสนเนาะ โอ้กี่ speed วะเนี่ยดูจานหลังเริ่มเลยนะดูดิขึ้นมาถึงจานเนี้ย
อ่า
โอ้โห
แต่ดิสเบรกไม่สวยเหมือนคันนู้น
นี่ เอ็กซ์ ที นะ Shimano เอ็กซ์ ที ตัวรองท็อปนะ
ตัวนู้นสวยกว่า
ฮะ
ตัวที่อยู่บนหลังรถตรงนู้นน่ะหลังรถไอ้ปาเจโร่อ่ะเออ
อันนั้นใช่ไหม โอ้โหนี่
แต่ว่าถ้า
ไม่แต่นี้มันมีระบบไฟไฟฟ้ามั้ง
มีไฟฟ้า
ไฟฟ้าหน่อยช่วยปั่น จักรยาน Yamaha Yamaha มาทำจักรยานแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โห โอ้ถ่ายสวยนะ นี่นะ อันนี้เขาเรียก full sus รู้ป่ะ จักรยาน full sus มันจะมีโช้คตรงกลางนี้ช่วยเนี่ย full sus เขาจะ เขาจะใช้ในการขึ้นเขาลงเขาซะส่วนใหญ่ full suspension